เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ผมขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวเก่าๆมาอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ก็คงเป็นแนวไหนไปไม่ได้เป็นแนวที่เพื่อนๆชอบคือเรื่องราวเกี่ยวกับที่พักเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแมนชั่นที่หนึ่งครับที่ตัวผู้เล่าเองได้มีโอกาสย้ายตัวเองเข้าไปพักอาศัยอยู่ที่นั่น และได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆที่ตัวเขาเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ส่วนเรื่องราวเรื่องนี้จะสนุกและตื่นเต้นรวมถึงขนลุกมากมายขนาดไหนก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณฝนครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณฝนประสบพบเจอเข้ากับตัวเองแต่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าคุณฝนเจ้าของเรื่องเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงนะครับแต่ว่าเขาเป็นผู้ชาย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วครับในตอนนั้นคุณฝนได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองเนี่ยพักอยู่กับพี่สาวตามปกติเลยครับ แต่หลังจากที่คุณฝนมีแฟนด้วยความที่อยากจะเป็นสัดเป็นส่วนเป็นส่วนตัวมากขึ้นและไม่อยากรบกวนพี่สาวมากจนเกินไปคุณฝนก็เลยตัดสินใจย้ายออกมาอยู่กับแฟนที่แมนชั่นแห่งหนึ่งครับแมนชั่นแห่งนี้ลักษณะโดยทั่วไปของตึกเนี่ยเป็นรูปตัว L ครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ชั้น มีบันไดขึ้นลงอยู่ตรงบริเวณกลางตึกพอดีและเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด อยู่ในเขตชุมชนมีครบหมดทุกสิ่งอย่างรวมถึงวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ห่างจากตึกไม่ไกลด้วยครับ ตัวของคุณฝนกับแฟนเนี่ยพักอยู่ที่ชั้น4ห้อง 402 หลังจากที่ย้ายเข้าไปอยู่ได้เพียงไม่กี่วันทุกอย่างมันก็ดูเป็นปกติเลยครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเขาเองค่อนข้างจะรู้สึกแปลก คือเวลาที่เขาเดินทางกลับมาจากที่ทำงาน เพื่อนข้างห้องที่อยู่ห้อง 401 ห้องติดกับบันไดเลยนะครับ ได้มีชาวต่างชาติคนหนึ่งพักอาศัยอยู่ ขอเรียกผู้ชายคนนี้ว่าบังแล้วกันนะครับ คือบังเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่ดูแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ในช่วงเวลาที่คุณฝนเดินทางกลับมาจากที่ทำงานบังเนี่ยจะยืนอยู่ที่หน้าห้องของเขาเลยเหมือนยืนคอยต้อนรับยืนอยู่ตรงประตูหน้าห้องตัวเองแล้วก็ยืนยิ้มให้คุณฝนอยู่บ่อยๆซึ่งคุณฝนก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ยิ้มตอบไปเป็นมารยาท หลังจากนั้นคุณฝนก็เปิดประตูเข้าห้องพักมา ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเจอบ่อยมากๆคุณฝนก็เลยนำเรื่องนี้มาพูดคุยกับแฟนนะครับ แฟนบอกว่าแฟนเนี่ยก็เคยเจอแฟนพยายามบอกกับคุณฝนว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอกอย่าคิดมาก และการพักอาศัยอยู่ที่นี่คุณฝนก็ไม่ได้มีเพื่อนข้างห้องแค่บังคนเดียวนะครับ เมื่อเดินเลยเข้าไปอีกหน่อยถัดจากห้องคุณฝนไปแค่เพียงไม่กี่ห้อง ก็มีพี่คนหนึ่งที่เป็นสาวประเภท2ขอเรียกพี่คนนี้ว่าพี่นัทนะครับ ด้วยความที่ห้องของพี่นัทเนี่ยอยู่ใกล้กับระเบียงคุณฝนมีโอกาสได้เดินไปรับลมชมวิวที่จุดนั้นอยู่บ่อยๆทำให้มีโอกาสได้พูดคุยกันคุณฝนบอกว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆเลยครับร่าเริงสดใสพูดเก่งและก็รับรู้ว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนเก่าคนแก่ของแมนชั่นแห่งนี้เลยนะครับอยู่มานานมากกว่า10 ปีด้วยกัน แต่ว่าในช่วงพักหลังๆเนี่ยตัวพี่เขาเองไม่ค่อยได้อยู่ห้องครับต้องเดินทางกลับบ้านไปที่ต่างจังหวัดบ่อยๆเพราะว่าคุณพ่อของพี่เขาเนี่ยไม่ค่อยสบายหลังจากที่คุณฝนพักอาศัยอยู่ที่นี่มาได้สักระยะหนึ่งทุกอย่างมันก็ดูเป็นปกติครับ จนกระทั่งในวันวันหนึ่งในวันนั้นหลังจากที่เลิกงานคุณฝนก็เดินทางกลับมาที่แมนชั่นตามปกติ แต่ในระหว่างที่กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่ดีๆคุณฝนก็ต้องตกใจครับ เพราะว่าในตอนนั้นได้มีผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายเนี่ยกำลังอุ้มผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งลงมาจากชั้นบนนะครับ ผู้หญิงเนี่ยหมดสติเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด และที่บริเวณคอมีแผลรอยยาวเลยครับ แล้วตรงจุดนั้นก็มีเลือดไหลทะลักออกมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนั้นได้เห็นเนี่ยคุณฝนก็รู้สึกตกใจมากครับได้แต่ยืนนิ่งตกตะลึงกับภาพที่เห็น ผู้ชายคนนั้นก็รีบอุ้มผู้หญิงวิ่งผ่านหน้าคุณฝนแล้วก็วิ่งออกจากตึกไป หลังจากที่คุณฝนเริ่มจะตั้งสติได้ในใจก็ได้แต่ภาวนานะครับขอให้ผู้หญิงคนนั้นปลอดภัย ซึ่งระหว่างทางเดินจากชั้น2ขึ้นไปยังชั้น4ก็จะพบเห็นร่องรอยของเลือดเนี่ยหยดตามทางเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งหลังจากวันนั้นคุณฝนก็ได้รับรู้ข่าวมาว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเสียชีวิตก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล และเรื่องราวที่พอจะรู้มาคือตัวของเธอเองกับสามีพักอยู่ที่ชั้น5ครับ ในวันที่เกิดเรื่องทั้งสองคนได้มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องหึงหวง ทะเลาะกันหนักมากๆเลยครับจนฝ่ายชายเนี่ยพลั้งมือใช้มีดทำครัวทำร้ายผู้หญิงจนเสียชีวิต หลังจากนั้นผู้ชายก็ได้หนีไปครับ ข้างห้องเนี่ยได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือก็เลยตัดสินใจพาผู้หญิงคนนี้ส่งโรงพยาบาล สุดท้ายฝ่ายชายก็ตัดสินใจกลับมามอบตัวนะครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีไป ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทำให้เกิดเรื่องราวหลอนๆตามมา ห้องของผู้หญิงที่เสียชีวิตที่ชั้น5นั้นเป็นห้องที่อยู่ตรงด้านบนกับห้องของพี่นัทพอดีเลยครับ ซึ่งตั้งแต่หลังเกิดเรื่องมาห้องที่อยู่ชั้น5ก็พากันทยอยย้ายออก แต่มันไม่ใช่แค่ชั้นที่เกิดเรื่องเพียงอย่างเดียวนะครับกลับกลายเป็นว่าที่ชั้น4ชั้นเดียวกับคุณฝนหลายๆห้องก็พากันทยอยย้ายออกเช่นเดียวกัน คนที่ย้ายออกก็ต่างพูดกันเป็นเรื่องราวหลอนๆเลยครับเช่นเสียงเคาะประตูหน้าห้องทั้งคืนบางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวดทำเอาหลายๆคนเนี่ยนอนไม่ได้ ซึ่งทางเจ้าของแมนชั่นเองก็ไม่ได้มีการทำพิธีเชิญวิญญาณหรือว่าพยายามแก้ไขปัญหานี้แต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าถามความรู้สึกของคุณฝนในตอนนั้นคุณฝนกับแฟนก็อยากจะย้ายออกเหมือนกันแต่ติดเพียงอย่างเดียวเลยครับทุกคนก็พอจะรู้คือเรื่องของค่าประกันห้องนั่นเองครับ ก็เลยทำให้ต้องฝืนใจพักอยู่ที่นี่กันต่อวันต่อมาหลังจากที่คุณฝนกับแฟนเดินทางกลับมาจากทำงาน พอเดินขึ้นมาก็ได้พบเข้ากับบังอีกแล้วครับ ซึ่งรอบนี้บังก็ยังทำตัวเหมือนเดิมยืนอยู่ที่หน้าห้องของตัวเองแล้วก็ยิ้มให้กับทั้งคู่ซึ่งคุณฝนก็ได้แต่ยิ้มต่อไปหลังจากนั้นก็พากันเข้าห้องครับเวลาก็ผ่านไปในช่วงเวลาสักประมาณ 3 ทุ่ม ก่อนที่ทั้งสองคนกำลังจะพากันเข้านอนครับอยู่ดีๆคุณฝนก็ได้กลิ่นเครื่องเทศลอยตามลมมา รวมถึงเสียงลากเก้าอี้ขยับเฟอร์นิเจอร์อยู่ในห้องข้างๆครับห้องของบัง เสียงดังรบกวนทำให้ตัวของคุณฝนแทบนอนไม่ได้เลยครับ คุณฝนพยายามจะเปิดประตูออกไปเพื่ออยากจะไปสอบถามว่าทำอะไรหรือเปล่าทำไมเสียงดังรบกวนคนอื่น แต่ในตอนนั้นแฟนก็ได้แต่ห้ามไว้ครับบอกให้คุณฝนในใจเย็นๆและอย่าไปสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นเลย จนไม่นานเสียงนั้นมันก็เงียบไป และคุณฝนกับแฟนก็เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้แต่ในคืนนั้นครับในช่วงเวลากลางดึกทั้งสองคนก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะอยู่ๆก็มีเสียงคนกำลังทุบประตูอยู่หน้าห้องอย่างรุนแรง หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงตะโกนโวกเวกโวยวายน้องน้อง น้อง ตะโกนเรียกไปพร้อมกับใช้มือทุบประตูอย่างไม่หยุดเลยครับ คุณฝนกับแฟนได้แต่มองหน้ากันหลังจากนั้นคุณฝนก็ตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิดประตู แง้มดูแล้วก็พบว่าที่หน้าประตูในตอนนี้ก็คือพี่นัทครับ พี่นัทอยู่ในอาการเหมือนคนกำลังตกใจกลัวอะไรสักอย่าง ในมือเนี่ยถือหมอนข้างด้วยนะครับ หน้าตาเลิ่กลั่กเหมือนคนไม่มีสติ พี่นัทเอาแต่บอกกับคุณฝนว่าช่วยพี่ด้วยผีหลอกมันมาจากข้างบนช่วยพี่ด้วยพี่ไม่ไหวแล้ว พูดจบก็พยายามแทรกตัวพยายามดันตัวเองเนี่ยเพื่อจะเข้ามาในห้องคุณฝนให้ได้ ซึ่งในตอนนั้นด้วยความตกใจบวกกับอะไรหลายๆอย่างคุณฝนเองก็ทำตัวไม่ถูกนะครับได้แต่เอาตัวดันพี่นัทออกไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ยังงงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ ทั้งสองก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่แบบนั้นสักแป๊บหนึ่งครับ คุณฝนก็เลยตัดสินใจปฏิเสธพี่นัทครับไม่ให้พี่นัทเข้ามาด้านใน หลังจากนั้นก็ปิดประตู ไม่นานก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของพี่นัทเนี่ยวิ่งลงบันไดไปที่ด้านล่าง คุณฝนตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูอีกครั้งครับและพบว่าไกลๆเนี่ยพี่นัทอยู่ข้างล่างแล้วและกำลังวิ่งออกจากตึกไป จากนั้นก็หันซ้ายหันขวาเมื่อมองไปทางห้องของพี่นัทก็ยังพบว่าประตูเนี่ยยังถูกเปิดทิ้งไว้อยู่เลยนะครับ พี่นัทเนี่ยเขารีบร้อนออกไปโดยที่ไม่ได้ปิดประตูห้องตัวเองเลยด้วยซ้ำ คืนนั้นก็จบไปแบบนั้นครับจนเช้าวันต่อมาเป็นวันที่คุณฝนจำได้ดีเลยว่าวันนั้นคุณฝนกับแฟนต้องทำงานอยู่คนละกะกันครับคุณฝนจะทำงานช่วงเวลากลางวันส่วนแฟนจะทำช่วงกลางคืนครับ ในวันนั้นคุณฝนก็ได้ทำการเรียกรถวินมอเตอร์ไซค์เพื่อออกไปทำงานในตอนเช้า ในระหว่างที่กำลังซ้อนรถกันอยู่นั้นอยู่ดีๆพี่วินก็ถามคุณฝนขึ้นมาว่า น้องพี่ถามอะไรหน่อยสิ ที่ตึกที่น้องอยู่อ่ะเมื่อประมาณเกือบเดือนแล้วมั้ง มีใครตายเหรอ พอได้ยินคำถามคุณฝนก็ตอบกลับไปทันทีเลยครับว่าน่าจะเป็นน้องผู้หญิงคนนั้นที่โดนฆ่าและพาไปส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า แต่คำตอบที่ได้รับกลับมามันทำให้คุณฝนต้องขนลุกไปทั้งตัวเลยครับพี่วินมอเตอร์ไซค์ได้บอกกับคุณฝนว่าตัวพี่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีใครตายหรือเปล่า เห็นเพียงแค่ว่าได้มีการมัดศพครับแล้วหย่อนลงมาทางระเบียงเห็นมูลนิธิเนี่ยมารับศพไปนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณฝนก็ตกใจสิครับพี่วินมอเตอร์ไซค์พูดถึงขนาดนี้แสดงว่านอกจากน้องผู้หญิงคนนั้นแล้วยังมีคนอื่นในแมนชั่นเสียชีวิตด้วยอย่างแน่นอน ตลอดการทำงานในวันนั้นคุณฝนไม่มีสติเลยครับได้แต่พยายามคิดอยู่ในหัวว่าเรื่องทั้งหมดที่ตัวเองเจอมันคืออะไรกันแน่ จนถึงช่วงเวลาตอนเย็นหลังเลิกงานคุณฝนก็เดินทางกลับมาที่ห้อง ซึ่งบังเอิญตอนที่เดินเข้ามานั้นเดินสวนกับพี่นัทพอดีเลยครับ ทั้งสองคนก็เลยได้มีการพูดคุยและทักทายกัน คุณฝนก็พยายามสอบถามนะครับว่าเมื่อคืนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่พี่ พี่นัทก็เลยเล่าให้ฟังว่า ช่วงเวลาที่น้องผู้หญิงชั้นบนเสียชีวิตเนี่ยพี่นัทไม่ได้อยู่ที่แมนชั่นครับเพราะว่าตัวพี่เขาเองต้องกลับบ้านครับไปดูแลคุณพ่อที่กำลังป่วยอยู่ หลังจากนั้นพี่นัทก็เดินทางกลับมา และด้วยความที่ไม่รู้ว่าในแมนชั่นเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ ในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มพี่นัทก็กลับเข้าห้องแล้วก็ไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัว ระหว่างที่กำลังล้างหน้าอยู่อยู่ดีๆสายตาก็เห็นว่าเหมือนมีคนกำลังยืนอยู่ที่ด้านหลังของตัวเองครับ ซึ่งพอพี่นัทเห็นรู้สึกแบบนั้นก็เลยหันกลับไปมองแต่พี่นัทก็ไม่เห็นใครนะครับในตอนนั้นก็เลยทำได้แค่ปลอบใจตัวเองคิดว่าตัวเองคงแค่ตาฝาด หลังจากที่อาบน้ำทำอะไรเสร็จก็เลยเข้านอนโดยที่เปิดไฟหัวเตียงไว้ นอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่พี่นัทก็ต้องมาสะดุ้งตื่นในช่วงเวลากลางดึก เพราะในตอนนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทะเลาะกันดังมาจากชั้นด้านบนครับ เสียงการทะเลาะนั้นเป็นการทะเลาะที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะครับมีการขว้างปาสิ่งของใส่กันด่าว่ากันเสียงดังลั่นไปหมดเลยครับ พี่นัทได้แต่นอนฟังเสียงนั้นอยู่สักพักแล้วเสียงทะเลาะกันก็เริ่มเงียบไป แต่กลับกลายเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งครับดังขึ้นมาแทน ช่วยด้วย เสียงพูดนั้นพูดช้าๆซ้ำๆครับแต่ความดังของเสียงเนี่ยมันค่อยๆเบาลงเบาลงเรื่อยๆ พี่นัทได้แต่ตั้งใจฟังเพราะอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ด้านบน แต่ในจังหวะนั้นเองพี่นัทก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับห้อยหัวทะลุเพดานลงมา เส้นผมที่เปียกของเธอเนี่ยปะทะเข้าที่หน้าของพี่นัทเข้าอย่างจังเลยครับ ด้วยความตกใจพี่นัทได้แต่รีบใช้มือปัดออกทำให้รู้เลยว่าผมของเธอคนนั้นไม่ได้เปียกน้ำแต่แท้จริงแล้วมันชุ่มไปด้วยเลือดครับ เพราะความกลัวจนสติแตกพี่นัทเนี่ยได้แต่กลิ้งตัวหลบออกมาจากเตียงคว้าเอาหมอนข้างโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็รีบวิ่งออกมาจากห้องในทันที ซึ่งตอนที่วิ่งออกมานั้นก็เหมือนคนไม่มีสตินะครับก็ไล่ทุบตั้งแต่ห้องที่ติดกับตัวเองทุบขอความช่วยเหลือไปทุกห้องเลยครับแต่ก็ไม่มีห้องไหนเปิดให้เลยแม้แต่ห้องเดียว จนมาถึงห้องของคุณฝนนั่นแหละครับ พอเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังจนจบพี่นัทก็บอกให้คุณฝนเนี่ยโชคดี หลังจากนั้นก็เดินจากไปเป็นยังไงล่ะครับเป็นเรื่องแล้วสิครับตอนนี้หลังจากที่รับรู้เรื่องราวมาจากหลายๆคนแล้วทำให้คืนนั้นคุณฝนไม่อยากจะนอนพักที่ห้องตัวเองเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็มีความจำเป็นต้องนอนไปแล้วครับเพราะว่าไม่มีทางเลือกคุณฝนก็เข้านอนโดยที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ โดยในช่วงตอนหัวค่ำอยู่ดีๆก็มีกลิ่นเครื่องเทศแบบเดิมเลยครับลอยคลุ้งออกมาจากห้องของบัง คุณฝนได้แต่นึกในใจว่าบังเขาทำอะไรของเขานะทุกคืนเลย หลังจากนั้นคุณฝนก็เข้านอน นอนหลับไปตอนไหนไม่รู้ครับอยู่ดีๆก็เริ่มฝัน ฝันว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ในห้องตามปกตินี่แหละครับ อยู่ดีๆประตูหน้าห้องก็ได้เปิดออก แอด แล้วเมื่อคุณฝนมองไปที่ประตูก็ได้พบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งครับผู้หญิงคนนี้ผมยาวใส่ชุดสีขาวแต่ที่ดูผิดปกติก็เพราะว่าในมือของเธอนั้นได้ถือมีดมาด้วยเล่มหนึ่งครับ คุณฝนยังไม่ทันจะได้อ้าปากถามเลยครับว่าเธอเป็นใครเข้ามาทำอะไรยังไม่ทันได้อ้าปากถามเธอก็พูดขึ้นมาว่า มึงกล้าปาดคอกูไหม ซึ่งในความฝันไม่รู้ว่าคุณฝนคิดอะไรอยู่ครับ เมื่อถามมาแบบนั้นคุณฝนก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาเลยครับแล้วก็ได้ใช้มีดของเธอเนี่ยปาดคอผู้หญิงคนนั้นทันที และด้วยอารมณ์โกรธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณฝนก็จัดการเลาะคอผู้หญิงคนนั้นจนขาดเลยนะครับ แต่อยู่ๆร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นครับ หลังจากนั้นก็ใช้มือคว้าหัวที่ขาดของเธอเนี่ยแล้วก็โยนยัดใส่ตัวกลับมาหาคุณฝนในทันทีในฝันคุณฝนตกใจมากนะครับพยายามเอามือปัดให้หลุดออกไปจากตัวให้ได้ จนตัวของเขาเองเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยครับ ซึ่งในจังหวะนั้นคุณฝนก็ลืมตาขึ้น นอนหงายมองเพดานด้วยความอุ่นใจ คิดว่าตัวเองเนี่ยแค่ฝันไปเท่านั้น คุณฝนก็เลยมองไปรอบๆตัวครับพยายามสังเกตไปรอบๆห้อง และในจังหวะนั้นเองขณะที่คุณฝนกำลังมองไปที่ด้านขวามือ ตัวเขาเองก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเลยครับ เพราะว่าในตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าอยู่ที่ข้างๆตัว ด้วยความที่ไฟในห้องเปิดไว้ทำให้คุณฝนเห็นผู้หญิงคนนั้นได้อย่างเต็มสองตา เธอค่อยๆเงยหน้าและทำท่าทำทางจะคลานตรงดิ่งเข้ามาหา ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้พูดอะไรครับแต่คุณฝนบอกว่าความรู้สึกของเขาในตอนนั้นเนี่ยรับรู้ได้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นพยายามสื่อสารว่ามึงไปอยู่กับกูไหมด้วยความตกใจจนสติหลุดคุณฝนรีบวิ่งออกจากห้องตัวเองทันที วิ่งลงบันไดแบบคนไม่มีสติล้มลุกคลุกคลานจนหัวเข่าเนี่ยแตกทั้งสองข้างเลยครับ แต่ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับมันมีเรื่องพีคไปมากกว่านั้นอีกครับ คือหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ได้ไม่กี่วันคุณฝนก็ได้รู้ความจริงเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องว่า ผู้เสียชีวิตที่พี่วินมอเตอร์ไซค์ได้พูดถึงนั้นแท้จริงแล้วคือบังครับที่อยู่ติดกับห้องของตัวเองนั่นเอง บังได้ผูกคอตัวเองเข้ากับบานเกล็ดก่อนหน้าคุณฝนจะย้ายเข้ามาอยู่เพียงไม่กี่วันครับ แสดงว่าทุกครั้งที่คุณฝนกับแฟนได้เจอบังหน้าห้องทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าตัวของพวกเขาทั้งคู่กำลังเจอผีมาตลอดครับ หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวทุกอย่างรวมถึงประสบการณ์เข้ากับตัวเองแล้ว หลังจากนั้น2วันคุณฝนกับแฟนก็ตัดสินใจย้ายออกจากแมนชั่นแห่งนี้ในทันที และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับผมคิดว่าเรื่องเล่าเก่าๆจะมีเสน่ห์แบบนี้นี่แหละครับแค่ฟังแล้วก็นึกภาพตามก็รู้สึกขนลุกและตื่นเต้นไปกับเนื้อเรื่องแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบเรื่องราวเก่าๆกันบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ